ที่นี่วัดสะเหลา นาก๊อกบอกกล่าวคุณคุณ บารมีหลวงพ่อคำจุน ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย บารมีหลวงพ่อคำจุน ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย
สวัสดีทุกท่านในส่วนนี้เนาะก็ วันนี้ก็ได้ทำกิจกรรม หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นไปส่งของที่ บริษัท Kerry Express แล้วก็ไป จ่ายค่าไฟนะจ่ายค่าไฟ แล้วก็ซื้อ อาหาร ของลูกของหลานเพื่อสนับสนุนแล้วก็เป็นอาหารเพล แล้วก็เพื่อให้ท่านได้ดูกิจกรรมว่าวันนี้ ทำอะไรไปบ้างเนาะก็เลยสาธุทุกท่านเนาะวันนี้เนาะก็มาส่งของที่บริษัท Kerry Express แล้วก็ ดูธุรกิจการส่งของของบริษัทเคอรี่เนาะ ก็มีผู้คน มาใช้ บริการ กันเยอะแยะมากมายเนื่องจาก จะใกล้ปีใหม่แล้วก็ส่งของให้ญาติพี่น้อง เพื่อนที่รู้จักมักคุ้นกันนะก็ เราก็มาดูการส่งของที่ บริษัทเคอรี่ซึ่งวันนี้ก็มีรถ เคอรี่มาจอดรับของส่งของ กันนะ เยอะแยะมากมายเนาะเยอะมาก นะก็โหมีแต่รถสวยๆนะส่งรับของส่งของซึ่งก็มีของมาลง มีของมาลงกันเยอะแยะ นะก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนต่อไปบ้างนี่ก็พนักงาน พนักงานก็กำลังคัดแยก โอ้ของเยอะแยะปลายปีใหม่แล้ว <laughs> ของเยอะแยะเลย ใกล้ปีใหม่แล้วของเยอะแยะเลย ของมาลงเยอะแยะเลย โอ้ของมาลงเยอะแยะ นะก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะของก็ทยอยมาและทยอยออกไป หลายจังหวัดหลายท้องที่นะก็ ของมาลงนะที่จุดตรงนี้นะก็ ถือว่ามากมายเยอะแยะพอสมควรนะทุกท่าน ในส่วนนี้เนาะก็ นี่ก็คือธุรกิจนะการส่งพัสดุนะ ส่งสิ่งของ ที่มีธุรกิจที่เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะเป็นที่ยอมรับของประชาชนทั่วไปเนาะทุกท่าน
ลงไปที่เดียวกันหมด
แล้วก็มาดูการส่งของที่เคอรี่ซึ่งมีกล่องให้แพ็คของ เยอะแยะมากมายเนาะ ของส่งแล้วใส่แล้ว ของเยอะแยะเลยที่เคอรี่ กำลังรับการบรรจุ ทางยังรถเนาะต่างๆพนักงานก็กำลังช่วยกัน เรียกของชัดคัดของ กันอย่างหมัดคอมเมนต์ทีเดียว ของช่วงปีใหม่นะก่อนถึงปีใหม่ก็มีของ มาลงเยอะแยะ มาลงเยอะแยะไม่รู้ว่ามาจากไหน มาจากที่ไหนบ้างนะ ก็คือไว้เยอะแยะมากมายทีเดียว <laughs> ฮะ ก็ชม ดูบรรยากาศ ห้องน้ำสวย ที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนาะ ในการมาจ่ายไฟนะก็ดูสถานที่สวยงาม นำเสนอให้ทุกท่านได้ดูได้ชม สถานที่ อ๋อสาธุ
อย่างหน้า
โอ้
โยนาสวกเลย
โทษอะไรเลยโอ้
โอ้ย
จ่ายค่าเพลิงเลย
มึงจะได้ที่
ไอ้เต้นเนาะ อ๋อจ้าจะเริ่มปวดในก็สถานที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจ่ายค่าไฟใช้ไฟแล้วก็ต้องมาจ่าย ที่ประเทศไทย ดูสถานที่ก็สวยงามมีระเบียบสะอาดหูสะอาดตา สะอาดตาสะอาดใจเนาะ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคห้องน้ำก็สะอาดสถานที่ก็สะอาดมีระเบียบของการเดินตลาดมาทำธุระที่ตลาดขุขันธ์ ไปหลายที่หลายแห่งวันนี้ก็มา สั่งอาหารไปชั้นเพลที่ร้าน ส้มตำเจ๊เล็กตรงข้ามที่ว่าการอำเภอขุขันธ์ ก็มีอาหารตามสั่งหลายรายการไม่ว่าจะเป็นปลาตะเพียนปลาดุก ไก่ย่าง ตับย่างหมูย่างก็มี ทุกท่าน ในส่วนนี้ก่อนนะ เรากำลังรอส้มตำรอส้มตำ ก็บรรยากาศภายในร้านลูกค้า ก็มาอุดหนุนกันเยอะแยะมากมายทีเดียว ก็จะมีเนาะ อาหารการกิน มากันเยอะแยะในส่วนตรงนี้นะทุกท่าน ร้านส้มตำ เจเล็ก แล้วก็อาจจะอาจจะมีเสียงเพลง ถ้าตอนตัดต่อมีเสียงเพลงแล้วก็จะใช้การบรรยายแทนเอาเนาะ มีเสียงเพลงดังขึ้นมา ตามศาลเจ้า